อ่าเวลาว่างเล่นเกมเล่นเกม
เล่นเกมเล่นมือถือ
โอ้ โอ้ เบบี้เกนร้องทุกคนอดเล่นมาเล่นกับเบบี้เกน
อืมทุกคนต้องรุมหนูคนเดียวเลยเหรอ ฮะ โอ้มีคนอยู่ด้วยแล้วก็โอเคเนาะใช่ไหม เอาเจเจเห็นไหมเอาเจเจอุ้มเจเจอุ้ม
เอาเจเจ
ว้าวมาเที่ยวกัน โอ้ยนี่พร้อมๆมากเลยยางสิบสีเลยนะคะหมวกแว่นตา
ไปเที่ยว
กว่าจะได้เดินทาง
โอ้ย
ลบกับเบบี้
เหนื่อยมากเลย
ทำไมไม่มีภูมิพ็อปไปถ่ายรูปเหรอเนี่ย
โอ๊ยไม่มีปัญญาแล้วเออแต่ของเบบี้เกน
แล้วของมีแค่นี้นะ
มีแค่นี้ที่ไหนล่ะของเบบี้เกนอีกกระจิ๊ดนึงมะมานี่มาเร็วๆ
โอ้ นี่ของเบบี้เกนกระจิ๊ดบ้านเธอเหรออ่ะไปไปไปเดินทางเดินทางโอ้
เออกระจิ๊ด เร็วๆกระจิ๊ดกระจิ๊ด โอ้ย สางผมเรียบร้อยแล้วนอนดีกว่า
ตัวเองจะนอนแล้วเหรอ
อืมจะนอนแล้วสินี่มันสี่ทุ่มแล้ว
เอออย่าพึ่งเลย อุ้ยผมหอมหอมเนาะ
ผมหอมก็ใส่ของฉันเก็บไว้ของฉันคนเดียว
อย่าพึ่งนอนเลย
ทำไมเราต้องไม่นอนล่ะ
ไหนมาดมผมก่อนสิมาดมผมก่อน อืมแอน
อืม
สิบโมงกว่าแล้ว
มันมันก็ช่างสิ
หิว หิวอ่ะไปหาอะไรกินกันเถอะ
กินในฝันไปก่อนแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวจะนอนถึงบ่ายๆแล้วเดี๋ยวบ่ายสามค่อยไปกินข้าวเที่ยงรวบเย็นรวบเช้าทีเดียวเลย
กินในฝันก็ได้เหรอ
อืม
อ่ะในฝันก็ในฝัน
อืม
มากินในฝันละกัน
นอนดีกว่า
เฮ้ยตัวเอง
หืม
นอนแล้วเหรอ
นอนแล้วสิง่วง
ง่วงอะไร
ฮะ
เหงา
เหงาอะไร
เอ้าทำไมอ่ะ
ดูนู่น
เซ็งเลย
ไปเลยกะดึก ฉันจะนอนแล้วเหงาไปเลี้ยงลูกไป
อืม ลูกตื่นลูกตื่นร้องไห้แล้ว
อืม
อืม
ป๊าก็ไปสิอืมคนก็จะหลับจะนอน
โอ้ วันนี้วันหยุดวันนี้วันหยุดจะตื่นสายหน่อย
เออก็หยุดก็ฉันก็จะตื่นสายไงแล้วนี่ตาป๊าป๊าแล้วป๊าป๊าผันกัน
โอ้ โอ้ โอ้ย
นะ
ตื่นคำว่าตื่นสายนี่สะกดยังไงวะสะกดไม่เป็นอีกเลยโอ้ ไอ้บุฟเฟ่จัดหนัก
อะไร
เออจัดหนักอันนี้ของเกสอันนี้ของกายอ่ะจัดหนักจัดหนักกินเข้าไปกินเข้าไป อ่าวันนี้ใครใครไม่กลมถ้าลูกบอลไม่กลับบ้านนะ
เป็นไง
หอมมากเลย
หอมมากอร่อยใช่ไหม
อืม อืม อืมอร่อยแล้วกันใช่ใช่ใช่แล้วปลาม้าอร่อยไหม
ปลามายังไม่ได้กินเลยลูกเดี๋ยวก่อนให้เบบี้เกนกินก่อน
เออ มามานะเบบี้เกนกินนะอ้าปากกว้างๆนะ
มามามา มามา
ปากอ้ากว้างๆอ้ำอ้ำกว้าง
แล้วเมื่อไหร่ปลาม้าจะได้กินน่ะ
เอาก็ต้องรอให้น้องกินหมดก่อนเนาะเออ
ๆใช่เนี่ยเออน้องยังต้องป้อนอยู่เลยเนี่ย
อืมเอาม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 า
อืม
มามาอื
อืม
มอ่ะก็จบกันไปแล้วนะคะกับ
ใช่ค่ะ
การเปรียบเทียบก่อนมี
มีเบบี้เกนและหลังมีเบบี้เกนนะคะ
เบบี้เกนและ อาจจะดูอันนี้เราทำเพื่อความบันเทิงนะอันนี้บอกก่อนก็คือว่าอาจจะแซวว่าเออมันวุ่นวายมันมีความยุ่งยากมันมีว่าไม่ได้ทำสิ่งที่เองอยากได้ทำนะ
ก็ ใช่แต่ใดๆก็ตามแล้วนะคะ
ในนั้นก็ยังมี
อืม
มันมีความสยอง
ความสุข
เอ้ยความสุขค่ะนี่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 อันนี้นะคะเบบี้เกนก็เติบโตขึ้นทุกวันทุกวันนะเราก็
ใช่
ถึงจะเหนื่อย
แถม ซนขึ้นทุกวันด้วยค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ถึงจะเหนื่อยแต่แล้วเราก็มีความสุขกับเด็กคนนี้เนาะก็หวังว่าเขาจะเติบโตมาแล้วก็วุ่นวายต่อไป
<laughs> จะบอกว่าลดน้อยลงก็ดีกลางคืนนอนยาวๆก็ดี
อ่ะ อ่ะโอเควันนี้ลากันไปก่อนนะคะถ้าชอบคลิปเราอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะวันนี้ลาลากันไปก่อนค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายเบบี้ เบบี้ บีบี้ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปของเราอยู่
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้ง
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งเพื่อติดตามกันด้วยนะคะเอาบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย